ท้องกับผี ในหมู่บ้านเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อออย อายุ 20 ต้น ๆ ที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับยายหลังแม่เสียชีวิต ออยเป็นคนเงียบ ๆ ขี้อาย ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่กลับมีเรื่องน่าประหลาดที่ทำให้ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกัน เพราะออยตั้งครรภ์ทั้งที่ไม่มีใครเคยเห็นเธอมีแฟน ทุกครั้งที่มีคนถาม ออยจะยิ้มแปลก ๆ แล้วตอบว่า “เขามาหาทุกคืน เขารักหนูค่ะ” ยายของออยเริ่มกังวล เพราะเห็นหลานพูดคนเดียวตอนกลางคืน และเสียงผู้ชายแปลก ๆ ที่ได้ยินลอดออกมาจากห้อง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่กับเธอ คืนหนึ่ง ยายแอบ覗เข้าไปในห้อง แล้วต้องตกตะลึงกับภาพตรงหน้า ออยกำลังพูดกับเงาดำ ๆ รูปร่างสูงใหญ่ ผมยาว หน้าตาเบลอ ๆ ไม่มีตัวตนชัดเจน ยายรีบไปหาหลวงตา หลวงตาจึงมาทำพิธีเชิญวิญญาณและสะกดร่างของออย ในระหว่างพิธีนั้น ออยกรีดร้อง เสียงชายลึกลับตะโกนว่า “ลูกของข้า ใครก็พรากไม่ได้!” สุดท้าย พิธีถูกขัดจังหวะ ไฟดับทั้งวัด ออยหายตัวไปในคืนนั้น พร้อมกับเสียงเด็กทารกร้องในอากาศ ราวกับมีการคลอดเกิดขึ้น แต่ไม่พบศพ ไม่พบร่องรอยใด ๆ อีกเลย บางคนลือว่าทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง หากเดินผ่านบ้านร้างของออย จะได้ยินเสียงกล่อมเด็กเบา ๆ ลอยมากับลม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ